ครับ มื้อนี้มาเบิ่งคลิป การลด เอ่อ ลด ลดกลิ่นในคอกครับ ลดกลิ่นบ่ว่าสิเป็นกลิ่นเยี่ยว หรือกลิ่นขี้ของเขาเนาะครับ ของหมู ของแม่พันธุ์ ผมจะเติมใน เอ่อ อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม ยี่ห้อใด ยี่ห้ออิหยังก็ได้ครับ เอามาเติม เทลงน้ำเลยครับ เทลงน้ำ ผสมน้ำให้กิน แค่นี้แหละครับ แค่นี้ก็จะลดกลิ่นในคอกได้แล้วฮะ แล้วก็บางส่วนก็เอาไปหมัก อี เอ็ม ผสมกากน้ำตาลหมักไว้ฮะ แล้วเอาไปฉีดพ่นในคอก ก็ได้คือกันครับ จะช่วยลดกลิ่นต่างๆ อันนี้ก็ผสม อี เอ็ม แล้วครับ ผม ผมผสมไว้ก่อนแล้วครับ จะเติมถังน้ำจะได้ ถังน้ำ น้ำจะเปลี่ยน จะกินเบิดซุมื้อ กินเบิด เราก็ล้างถัง เปลี่ยนถัง ให้กินน้ำสะอาด นี่ครับ คอกตอนนี้เทพื้นบ่ทันแล้วครับ หนึ่งแม่พันธุ์ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับผม มาแนะนำวิธีลดกลิ่นในคอก อี เอ็ม ครับผม ผสมน้ำเลยครับ สวัสดีครับ